สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีครับน้ำมนต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้ำมนต์เนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปที่2ค่ะของงวดวันที่2พฤษภาคม
ครับ
2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าน้ำมนต์นี่ฝันคักฝันแน่ว่าสันฝันอีกแล้วว่าสัน
ครับ
จ้า
เป็นจังไดเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
ตอนงานแล้วเนาะก่อนสิฝันน่ะ งานแล้วกับไปนอนอยู่นครพนม
ครับ
ไปนอนอยู่นครพนมแล้วไปนอนยามมื้อแลงแล้วว่าฝันว่าไปงานศพไผดอก งานศพน่ะบ่แม่นงานศพแม่เจ้าของดอกบาดนี้เขาใส่ให้ผัวเจ้าของน่ะ เปิดฝาโลงผัวก็เลยว่าไปเปิดเฮ็ดอันเปิดเฮ็ดหยังบ่แม่นงานศพแม่ข่อยว่าซั่นผัวว่าจั่งซี้อันทางโตเจ้าของนี่ก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นงานศพแม่เจ้าเจ้าก็เปิดมันเป็นหยังเปิดขึ้นมามึงสิเอาว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเปิดขึ้นมา ก็เลยถามว่าเฮ้ยเลขตัวใดล่ะห่วยเฒ่ามัน5335ได้เพิ่นว่า
อืม
5335
เออ มันเห็นอัน35ละ35ห่วยบ่แม่นโลงแม่กูบ่นี่มันคือตัวเดียวกับแม่กูแท้ไอ้เอฟไปเคาะฝาโลงเขา2
อืมครับ
บาทบาทนี่
อืม
อืม
ไปเคาะฝาโลงเขา2 บาทเพราะว่าไปเคาะเฮ็ดหยังล่ะห่วยบ่แม่นว่ามันงานศพแม่กูมันบ่แม่นก็สิว่างก็เคาะแล้วแล้วก็ว่างโลงฝาโลงศพลงมัน
อืม
อืม
ก็เลยพากันมาอันว่างลงฟ้าลงศพแล้วก็ย่างพากันย่างมาห้องห่วยเฮ้ยมันบ่แม่นงานศพเฮือนบ่แม่นเฮือนแม่เฮาได้นี่เฮาเมื่อเถาะว่าซั่นก็พากันขึ้นรถมากับผัว
อืม ในความฝัน
ในความฝันขึ้นรถมาจากนครพนมนั่นขึ้นรถมาจากนครพนมบัดนี้ขับไปขับไปขับมารถดับกลางทาง ในความฝันเด้รถดับกลางทางห่วย
อืม ค่ะ
เลยว่า เอ๊ะรถมันสิดับเฮ็ดหยังวะวะก็เลยอันถามผัวว่าเฮ้ยมันเป็นหยังยังดับบ่ฮู้เฒ่าจักว่าเป็นหยังเพิ่นเลยไปเปิดเบิ่งเครื่องมัน
ค่ะ
เครื่องรถน่ะ
ครับ
บัดพอเพิ่นไปสูนสายอีหยังมันออกบัดมันละติด แต่ว่าบ่ฮู้ได้เลขเครื่องรถจื่อเลขเครื่องรถบ่ได้
อืม
อืม
ค่ะ
ต้องไปเบิ่ง
แต่
ต้อง
ในสมุดแหละครับ
ว่าต้องไปเบิ่งใน
ไปเบิ่งในสมุด
ครับ
สมุด
แม่นค่ะต้องไปเบิ่งในสมุดเนาะ
แม่น เพราะว่าคิดว่าแม่นบ่เครื่องรถกับทะเบียนรถอีกนั่น
อืม
ต้องมาอีก
ล่ะหรือว่า
อืม
รถมานำตลอดยังว่าไปไสก็รถไปนำตลอดเลยยังว่า
ครับ
ค่ะ แต่ก็อย่าลืมติดฝาโลงไว้นำเนาะ
ครับ
แม่นแม่นอย่าลืมติดฝาโลงไว้นำ
ค่ะ
อันนี้ก็กล่าวไปถึงก่อนที่น้ำมนต์ว่าจะไปฝันเนาะครับเนาะคือคลิปแรกที่มาถ่ายคลิปน้ำมนต์เนาะตอนนั้นย่าเนาะครับเนาะน้ำมนต์เพิ่นยังบ่ทันได้เสียชีวิตเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นก็คุณแม่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้ำมนต์
จ้า จ้า
ค่ะต้องขอแสดงความ
เนาะครับเนาะครับ
จ้าจ้า
เสียใจกับน้ำมนต์นำค่ะ
หลังจากถ่ายคลิปแรกไป คุณแม่เพิ่นก็เสียภายในมื้อนั้นเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ภายในมือที่มาถ่ายคลิปเนาะ
ครับเป็น
แม่น
ค่ะหลัง
คลิปแรก
แม่น
จากถ่าย
ครับผม
จ้ะ
แล้วเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะถ่ายแล้วเพิ่
คุณ
ครับ
นก็เสียตอนประมาณเที่ยงครึ่ง
ครับ
ค่ะ
เสียตอนประมาณเที่ยงครึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอแสดงความเสียใจกับน้ำมนต์ได้หลาย
จ้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บานั้นหลังจาก เสร็จการเสร็จงานแล้วน้ำมนต์เดินทางไป
ไปนครพนมจ้ะไปนครพนมไปนอนฝันอยู่นครพนมอีกเทื่อนึง
นครพนมเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปฝันอยู่นครพนมพุ่นนะ ครับ ครับ
แต่ว่าอยู่นี่นี่บ่ฝัน
บ่ฝันบ่หยังเลย
ครับ
ฝันแต่มือถ่ายคลิป
บ่
แม่นจ้ะ
แล้วก็จังมาฝันอีกรอบหนึ่งนี่อยู่นครพนม
มาฝันอีก จ้ะ จ้ะ
ครับ
ค่ะ พอเพิ่นกลับมาบ้านเนาะค่ะ
ครับ
สาวนิ้งกับบ่าวทองพูนกับฝ่าวมาตามไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ
ติดตามตลอดค่ะเพราะว่าน้ำมนต์นี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เขาติดต่อกันมาแล้ว
เลขฟ้าโลง ของแม่ย่านี่ตัวใดน้ำมนต์
35
35คือกันเลยกับในฝัน
แม่นจ้ะ
ว้า คือสิตรงกันแท้
บัดเลขบักเขือนั่น27
27 เลข
จ้ะ
เลขบะเขือ
บักเขือ
เลขบัก
27
ครับ
เขือ27ไต่โลงเพิ่น
ค่ะเห็นชัดเจนบ่
บานนี้
ปาดออกเห็นชัดเจนเลยเราก็มักเล่นเลขอยู่แล้ว
โอ้
ครับ
ย่านี่
27
เรามักคักเลขนี่
เลขฟ้าโลง35 เลขบักเขือ 27น้ำมนต์ฝันก็ได้ฝัน35คือกัน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
บานนี้ เลขเครื่องเสียวอยู่บ่สาวหนิง
เอาค่ะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถนำ
ก็สั่นก็ไปถามเพื่อเนาะครับเนาะเพื่อ ท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวได้ตัวใดเดี๋ยว
แอดสิลงให้เนาะค่ะ
แอดจะลงให้เนาะครับเนาะ
แอดจะลงให้ว่า
ครับ
เลขเครื่องรถของน้ำมนต์นี่เป็นตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
แต่ถ้า ท่านผู้ชมต้องการเลขทะเบียนเนาะค่ะทะเบียนรถ สามารถไปติดตามได้คลิปแรกเนาะค่ะ
ครับผมเพราะว่า
จ้ะจ้ะ
คลิปแรกของงวดนี้ละค่ะ
ครับผม
เพราะว่าน้ำมนต์เพิ่นฝันเห็นดวงไฟตกใส่ หน้ารถเพิ่นว่าค่ะลอยมาตกใส่จนท้ายรถนี่เงื่งเลยเพิ่นว่า
ครับ ครับ
คลิปแรกนี่ก็ได้ลงทะเบียนรถให้กับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะค่ะก็สามารถเข้าไปติดตามได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะน้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ก็พยายามเน้นแต่ทะเบียนรถล่ะค่ะ
ครับ
เน้นทะเบียนรถ
เน้นแต่ทะเบียนรถเพราะว่าทะเบียนรถมานี่3งวดซ้อนแล้ว
3งวดซ้อนแล้วเนาะ
ครับผม
จ้า
ทะเบียนรถค่ะ
ครับ เหลือตัวใดบ่ทันได้มาน้ำมนต์
บ่49 19นี่แหละ
49 19
49กับ 19เนี่ยยังบ่ทันมาอยู่
49กับ19 บ่ทันมา
อืม
แม่น 81ก็มาแล้ว
นอกนั้น แต่นั่นก็
ค่ะ
481ก็มาแล้วแม่น
มาแล้ว ครับ
อืม
ก็เหลืออยู่
จ้า
ค่ะ
49กับ19บ่ทันได้มาก็ฝากเนาะครับเนาะฝากไว้เพราะว่า
จ้า จ้า
ทะเบียนรถน้ำมนต์นี่หมานแห้งหมานหลายงวดแล้วท่านผู้ชมครับ
<laughs> ทะเบียนรถตัวนี้หมานแห่งเจ้าของยังเอาบ่เป็น
ครับ ผู้ใดติดตามน้ำมนต์นี่สิฮู้ว่าทะเบียนรถเพิ่นนี่มาตลอดครับถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเนาะรอบนี้ก็มาเกี่ยวกับรถอีก
ค่ะ ค่ะ
กับรถอีกรถ
แต่ว่าได้เปิดฝากระโปรงรอบนี้
แต่ว่าขี่กลับมานี่ระวังโตกลับเด้อ
ขี่กลับมา ครับตัวกลับว่าซั่น
ขี่กลับ
อืม
โตกลับ98หรือ89นี่มึงเอาเด้อโตกลับได้
บัดสิตัวเก่าสิกลับมาอีกบ่น้ำมนต์
อืม
แม่นจ้ะ
ก็กันไว้เนาะกันไว้ครับ
แม่นซื้อ
เพราะว่างวดว่า
กันไว้ครับ
กันไว้
หันนี่ออก
89 แม่นจ้ะ
89เนาะค่ะ โบเน่ 9กับ6อาจสิตัวเดียวกันหรือ
89 แม่น
8กับ3อาจสิตัวเดียวกัน
ครับ
เนาะค่ะเพราะว่าม
แม่นจ้ะแม่นั
นกลับกันได้เนาะค่ะม่วน
ก็ให้ FC เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถกลับหรืออาจจะเป็นตัวกลับตัวเก่าหรือว่าจะเป็น
ตัว
กลับ
ตัวใดก็
เก่าตัวใด
หัวกลับหัวกลับ
วิเคราะห์
ตัวหนึ่ง
หางนะครับเนาะวิเคราะห์เอาครับผมครับ
พิจารณาเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝัน ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ามลค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่2ค่ะของงวดวันที่2พฤษภาคม2567เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับน้ามลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ถ้าได้โชคได้ลาภงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่คะน้ามล
งวดที่สอง
งวดที่3 เนาะค่ะ
งวดที่สาม
ที่
งวดที่
ค่ะงวดที่
สามครับ
3ค่ะเพราะว่าเขามาแล้ว2งวดติดเนาะค่ะ
สาม ค่ะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่ 3ค่ะก็ขอให้มาเนาะค่ะขอให้ปังอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้ำมนต์ครับขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ในงวดวันที่2พฤษภาคม2567ค่ะ ก่อนน้ำมนต์สิฝัน เพิ่นได้จัดงานศพเนาะค่ะย่าของเพิ่นนี่ได้เสียชีวิตลงค่ะแล้วเพิ่นก็จัดงานเรียบร้อยทั้งบ้านเนาะค่ะเรียบร้อยเบิดแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็สิเดินทางไปส่งพ่อปู่เพิ่นเนาะค่ะ พ่อของสามีเพิ่นค่ะเพิ่นเดินทางไปส่งพ่อปู่เพิ่นอยู่นครพนมเพิ่นว่าค่ะ พอไปฮอดนครพนมก็นอนกลางคืนเพิ่นว่า ตกกลางคืนมาฝันว่าซั่น ฝันว่า ไปงานศพเพิ่นว่าเป็นงานศพผู้หญิงเพิ่นว่าแต่ว่าบ่แม่นย่าเจ้าของเพิ่นว่า ไปแล้ว ผัวเพิ่นนี่ผัวน้ำมนต์นี่ ได้ไปงัดฝาโลงเพิ่นว่าเปิดโลงเนาะค่ะงัดฝาโลงขึ้นแล้วเห็นเลข อยู่ฝาโลงเพิ่นว่า เป็นเลข2ตัวเลขตัวนั้นก็คือ3535เพิ่นว่าค่ะ แล้วน้ำมนต์เพิ่นก็ว่า บ่แม่น โลงแม่เพิ่นบ่แม่นโลงแม่ย่าเพิ่นว่าบ่แม่นงานศพแม่ย่าเพิ่นก็พากันปิดไว้เนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ขับรถกลับมาบ้านเจ้าของเพิ่นว่าค่ะในความฝันขับรถเจ้าของนี่ละ กลับมาบ้านเจ้าของมาฮอดเครื่องทางเพิ่นว่ารถเครื่องดับว่าซั่น เครื่องดับแล้ว สามีของน้ำมนต์นี่หรือว่าผัวของน้ำมนต์นี่ก็ลงจากรถเนาะค่ะมาเปิด ฝากระโปรงหน้าขึ้นแล้วก็ ซ่อมเนาะค่ะซ่อมเครื่องเพิ่นว่า จักแม่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นว่า รถละติดเพิ่นว่า น้ำมนต์เพิ่นก็เลยตื่นเพิ่นว่าได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เลขตัวนั้นก็คือ3535เป็นเลขฝาโลงเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะเป็นเลขฝันเป็นเลขฝาโลงเพิ่นว่า ในความเป็นจริงแล้วฝาโลงของแม่ย่าเพิ่นกับ35คือกันเพิ่นว่าโตเดียวกันเลยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเลขฝาโลงของคนอื่นที่ผัวเพิ่นไปงัดฝาโลง เห็นเต็มตาก็คือ35คือกันเพิ่นว่าค่ะ ส่วน2727นี่เป็นเลขบักเขือเนาะค่ะ เลขจริง เหตุการณ์จริงเนาะค่ะ27นี่เป็นเลขบักเขือในงานศพของแม่ย่าเพิ่นค่ะ เลข บักเขือก็คือ27ค่ะ ในงานแม่ย่าเพิ่นเลข ฝาโลงกับ35คือกันกับความฝันค่ะ ค่ะส่วน135 135นี่เป็นเลขตัวหน้าเครื่องยนต์เนาะค่ะ เลขตัวหน้าของเครื่องรถยนต์เพิ่นค่ะ ไปเบิ่งมาให้แล้วเนาะค่ะ เลข3ตัวหน้าก็คือ135 135ค่ะ ส่วน3ตัวหลังเนาะค่ะ3ตัวหลังก็คือ342 342เป็นเลข3ตัวท้ายของเครื่องยนต์เพิ่นค่ะ ค่ะส่วนเลขทะเบียนรถยนต์เพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นฝันว่าขับรถมาหอดกลางทางแล้วรถเพิ่นดับ เลขทะเบียนรถก็คือ4918 4918เป็นเลขทะเบียนรถยนต์เนาะค่ะของน้ำมนต์ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะ ในงวดวันที่2พฤษภาคม2567นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์เบิดสุขูสุคนค่ะ เลือกเอาค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ แต่ก็อย่าลืมทะเบียนรถเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า คลิปแรกเนาะค่ะน้ำมนต์กับฝันเกี่ยวกับรถคันนี้คือกันค่ะ ฝันว่าดูลูกไฟเนาะค่ะดวงไฟลูกไฟตกใส่หน้ารถค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะของงวดวันที่2พฤษภาคม 2567พอคลิปที่2เพิ่นกับฝันเกี่ยวกับรถอีกคือเก่าค่ะ ค่ะกับวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ แต่ก็ขอบอกว่าน้ำมนต์นี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ